ผ้าไหมมัดหมี่ลายแคนแก่นคูนและลายอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นถูกนำมาประกวดในงานประกวดผ้าไหมย้อมครั่งปี 2566 ในงานประกวดนี้นะครับโดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอนแก่นเพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมครับสีสันของผ้าไหมจะเป็นโทนอ่อนๆอย่างที่เห็นครับแต่ว่าติดทนนานถือเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมที่ย้อมด้วยครั่งซึ่งเป็นยางหรือว่าชันชนิดหนึ่งเป็นสารที่ขับออกมาจากตัวครั่งถือเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติที่นำมาย้อมผ้าไหมที่กำลังได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าในกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับการต่อยอดภูมิปัญญาสู่การสร้างสินค้าเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมทำให้ผ้าไหมย้อมครั่งได้รับความนิยมครับ
ย้อมผ้าไหมนี่คือสีธรรมชาติหนึ่งสีธรรมชาติดีที่ว่ามันบ่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สองข้อดีคือที่ว่ามันเป็นสีที่ว่ามาย้อมผ้าแล้วผ้ามันก็จะบ่คือกันกับสีเคมีเนาะค่ะ
สีจะไม่ตก
ค่ะแล้วก็สีที่เฮามาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็คือสีจาก
ข้าง
อ่อน กลางเข้มคือโทนหลายสีไหมค่ะแล้วก็จะเด่นไว้ที่ว่า งามเป็นแบบว่าคือเป็นธรรมชาติเลยล่ะค่ะ
เอกลักษณ์ของเขาเอง
คนนิยมมากก็คือว่าคือสีธรรมชาติเนาะค่ะอย่างคายแบบว่าที่มาสีธรรมชาติ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมคนก็นิยม
เกษตรกรที่นำผ้าไหมมาจัดแสดงและประกวดบอกว่าภาคภูมิใจที่ภาครัฐส่งเสริมอาชีพนี้นะครับก็ให้กลายเป็นอาชีพหลักแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมหลายครอบครัวมีรายได้ที่มั่นคงมากกว่าการทำนาหรือว่าทำการเกษตรอื่นๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ